เนื่องด้วยเหตุการณ์ไม่คาดฝันจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมแพ้ วงบีบวง โอ้โห ยับเยินเลย ยับเยินจริงๆวันนี้ผมจะมาแก้มือ ให้ดูกัน <laughs> วันนี้ผมจะมาแก้มือให้ดูกันผมบอกเลยว่าผมไป ซุ่มซ้อมมาอย่างดีโอ้ยโอ้ยทำไมเล่นกันแรงจังอะ ทำไมเล่นแรงจังเลยอะ ผมเนี่ยสับธนูโหดที่สุดแล้วแหละ ทำไมเล่นกันแรงจังเลยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ไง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 สับโดนหัวสับโดนหัวครับสับโดนหัวสับโดนหัวสับโดนหัวนี่เป็นแฮะเป็นแฮะ บอกแล้วมาคิวแรกก็สวยซะแล้ว ผมบอกเลยว่า EP ที่แล้วคลิปที่แล้วคอนเทนต์ผมบอกเลยมันคือคอนเทนต์ จังหวะนี้ก็หยิบธนูไปกันต่อเลยหยิบธนูไปกันต่อเลยนั่นๆเจอหัวแป๊บๆแล้วเจอหัวแป๊บๆแล้วปั๊บโดนเห็นไหมผมบอกแล้วแม่นแม่นที่สุดในจักรวาลอะบอกเลย ฟุบฟุบฟุบใครอยากแม่นแบบผมก็นั่งสมาธิเยอะๆมั้ง <laughs> ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อยู่ไหนเอ่ย หาไม่เจอหรือเธอไม่มี มาอีกแล้วผมมุกซ้ำหาไม่เจอหรือเธอไม่มี คว้างระเบิดไปแล้ว อยู่ไหนเอ่ย อีอยู่ไหนวะอยู่ข้างหลังเหรอ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเวอยู่ไหนเว อยู่ไหนเวอยู่ไหนเว
The safe zone is shifting.
อยู่ไหนเว นี่ปาระเบิดไปแล้ว อันนี้ไง
The safe zone has been redefined.
ปังโดน โดน โดนนี่กระโดดกระโดดหลบกระโดดหลบกระโดดหลบ
Safe zone is
<laughs> ตายแล้ว มา ลุยเว้ยสู้เว้ย มาสิรีบเลือกสิทำไมเลือกนานแบบนี้ล่ะครับ หลายใจเหรอครับ ให้ผมถ่ายน่าจะเลือกลูกสองนะ หน้าตาบูเองประมาณนี้ดูจากทรงคิ้วเขาน่าจะเลือกมีดปะ <laughs> เลือกมีดนี่วะ มามีดเนี่ยผมเก่งที่สุดแล้วแหละในย่านนี้ผมบอกเลยรู้จักพี่เกียร์มีดเดือยไก่หรือเปล่าฟ้า พี่เกียร์มีดเดือยไก่รู้จักกระเป๋าพี่เกียร์มีดเดือยไก่อะพี่เกียร์มีดเดือยไก่อะรู้จักเปล่า นอกจอได้ครับผม หยอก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 ขออภัยด้วยครับผมเมื่อกี้ หยอกเฉยๆนะ ขออภัยจริงๆเพื่อความบันเทิงอะรู้จักเปล่า ไปเลยครับผมสเต็ปมีดเนี่ยไม่เคยแพ้ใครอยู่แล้ว ฝึก X-Shot มาตั้งแต่เด็กต่อด้วย PB แล้วก็มา <laughs> blood strike ใช่ไหม ใช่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 นี่ฝึกมาตั้งแต่เด็กๆสเต็ปมีด ฟับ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 นี่ เป็นแฮ บอกแวว ยืนแอคได้เลยนะเนี่ย 3-0
3-1
3 3-1 3-1พูดเล่นพูดเล่นเมื่อกี้ อวยตัวเองไปหน่อย เขาเล่นมีดอะไม่อยากเล่นอาวุธหนักล่ะ ไม่อยากเล่นอาวุธหนักก็ อาวุธเบา อาวุธเบาก็ได้มาสิ ผมก็พอมีอยู่อ่ะก็สีชมพูอ่ะก็พอมีอยู่นิดหน่อยอ่ะ ก็ไม่ได้อยากจะอะไรหรอกแต่ก็พอมีอยู่นิดหน่อยอ่ะ <laughs> นี่สับยิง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 ระเบิดเหรอ คิดว่ามีระเบิดแล้ว เจ๋งเหรอกดผิดซะด้วยระเบิดไม่ไปสักทีปาระเบิดไปแวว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  นี่ครับผมจังหวะนี้โอ้ยโดนยิงอยู่ไหนอยู่ไหน นี่ไงอยู่นี่ไงปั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 ง คิดจะตามผมมา ง่ายๆแบบนี้เหรอ 3-2แล้วเนี่ย ต้องเอาชิงซะแล้ว <laughs> เดินยังไก่ โดนยิงขาขาหักตาย ไป จังหวะนี้ปังปังปังตายเข้าหัวหัวแตกเข้าหัวเห็นไหมเกือบตายทุกคนเห็นไหมเห็นไหม
ถึงแล้วพี่
เห็นไหมเห็นไหมเกือบตายอ่ะเกือบตายยิงยิงเห็นไหมเกือบตายอ่ะบอกเลยผมยืนรออยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมา ทำไมขึ้นมานี่หว่า จะมาดีๆหรือจะให้ผมคว้างระเบิดไปแล้วจะมาดีๆหรือจะให้ผมคว้างระเบิดไปแล้ว ไม่ออกมาวะ เฮ้ยป๊อตเหรอครับ ป๊อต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 เหรอครับป๊อตเหรอครับป๊อตเหรอครับ เฮ้ย touch screen มันไม่โดนเลยว่ะทุกคน อันไหนอันไหนเริ่มแล้วเริ่มแล้ว <laughs> อย่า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  ผมรูดไม่ค่อยไปนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นบ่อยไงผมเล่นไม่ค่อยบ่อยมันก็เลย ไม่ค่อยชงไม่ค่อยชินนะมาอาก้า3-3คืออยากให้เกมมันตึงไงถ้าแบบว่า5-1อะไรแบบนี้มันก็เกินไปอะนะเดี๋ยวกลัวเขาไม่สนุกอะกลัวเขาไม่ผมไม่มี scope อะเอาดิยิงไม่มี scope อะยิงไม่มี scope ก็โดนอะเอาดิ เอาดิ มาดิ ถ้าแน่จริงก็มาถ้าไม่แน่จริงก็ <laughs> มาดิมาดิมาดิจังหวะนี้มาดิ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 ยิงขู่ไป1 2นัดมาดิเฮ้ยทำไมเขายิงแรงจังวะโปรล็อกหัวเปล่าเนี่ย แบบฟ้อง GM นะ GM blood strike ดู <laughs> ไม่เนี่ยไม่เขาก็ยิงตัวปกติเนาะไม่
ยืนอ่ะลังอยู่
เรา คิดไปเอง <laughs> ไหนว่าจะมาแก้มือวะ ฟุบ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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วยิงแบบไม่มี
มาเร็วมาเร็ว
scope ยิงแบบไม่มี scope ไหนวะนั่นไง นั่นไงนั่นไงยิงแบบไม่มี scope ยิงไม่มี scope โดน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 เย้เย้ เย้ <laughs> 4-4เว้ย ผมอยากให้เกมมันตึงๆหน่อยไงให้มันตึงๆโชว์สเต็ปนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมรูดหัวก็ได้เหมือนกัน นี่ เอาอะไรดีเนาะ ลูกซองไป ลูกซองไป <laughs> ลูกซองไป นี่ลูกซองมี scope ด้วยเจ๋งปะล่ะ เกมนี้ลูกซองมี scope ด้วย เจ๋งจ้า หนึ่งดอกยิงขู่ไปหนึ่งดอกยิงขู่ไปหนึ่งดอกยิงขู่ไปหนึ่งดอกยิงโอ้โห อะไรวะเนี่ยคือเดินเข้ามาชาร์จแบบนี้ไม่กะจะสเต็ปอะไรเลยนี่ดูพี่เข้มผมทำหน้าสิ โกรธครับดูหน้าสิ ก็สนุกสนุกกันนะทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละไว้เจอกันบอกว่ามาแก้มือแต่ผมก็ยังเล่นเหมือนเดิมนั่นแหละไว้ถ้าเล่นเก่งเมื่อไหร่ก็รอดูความโหดก็แล้วกันไปก่อนบ๊ายบาย